กราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านและก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับ วิดีโอเนื้อเรื่อง Sekiro episode ที่ แปด วิดีโอนี้ผมขออนุญาตวกกลับไปที่ความลับของการไปสู่ชีวิตอมตะของพระแห่งวัดเซมโปจิอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวผมเองก็ยังรู้สึกติดในใจในคำอธิบายไอเทมนางาทาบิเคียว สมุนไพรแมลงที่เจ้าอาวาสส่งต่อให้กับโอคามิ เพื่อมอบมันให้กับเด็กคนหนึ่งครับ ผมลองไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมในเวอร์ชันภาษาอังกฤษดูก็จะได้ข้อความมาแบบนี้ครับ Holy Chapter Infested บทศักดิ์สิทธิ์ตอนสภาวะปรสิต A Passage Describing a Journey to Enlightenment บทความหนึ่งที่อธิบายเส้นทางสู่การตรัสรู้ For an age, I have been blessed by the worm. To be undying is to walk the eternal path to enlightenment. Thus I must become enlightened to understand why I cannot die. It is said the holy dragon origins were in the west, so I wonder how did the worm come to be bestowed upon me. นานมาแล้วอาตมาได้รับพรจากหนอนปรสิตนั้นเพื่อให้มีชีวิตอมตะในการย่างก้าวเข้าสู่เส้นทางอันเป็นนิรันดร์สู่การตรัสรู้ ดังนั้นอาตมาจึงจำเป็นต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าทำไมตนเองจึงไม่สามารถตายได้ จากนั้นมันก็ได้ให้คำตอบมาว่ามังกรศักดิ์สิทธิ์มีต้นกำเนิดมาจากแดนตะวันตก ดังนั้นอาตมาก็ยังใคร่สงสัยอยู่ดีว่าหนอนปรสิตเหล่านี้มอบพลังดังกล่าวให้กับอาตมาได้อย่างไร คุณผู้ชมจะเห็นว่าคำอธิบายมันก็จะมีเหมือนกันบ้าง แล้วก็มีส่วนขยายที่แตกต่างกันพอสมควร ระหว่างเวอร์ชันภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ ซึ่งผมไม่คิดว่าอันไหนถูกหรือผิดนะครับ แต่ว่ามันน่าจะของจริงทั้งคู่ แต่ว่า localize ภาษามาคนละแบบ เอาเป็นว่าอ่านแม่มทั้งสองภาษาไปเลยจะได้เข้าใจแบบถ่องแท้แดจังกึมกันไปเลยก็แล้วกัน นอกจากนี้ยังมีไอเทมอีกอันนึงที่น่าสนใจนะครับ เราจะได้มันภายในวัดเช่นกันนะครับ นั่นก็คือคัมภีร์ศิลปะการต่อสู้ของวัดเซมโปจิ คัมภีร์เพื่อเรียนรู้ skill มวยวัดเซมโปจิ พระวัดเซมโปจิใช้ศิลปะการต่อสู้และสะสมกรรมดี นี่คือสิ่งที่สั่งสอนต่อกันมาเพื่อกำราบมารศาสนา ฉะนั้นจึงขาดพลังหัตถ์และหลักคำสอนไปไม่ได้ทั้งคู่ แต่ในเวลานี้เซมโปจิถูกล้อมโดยพวกอมรณา หลักคำสอนเสื่อม กำปั้นอ่อนยวบ ฉะนั้นถ้าเราเอาข้อมูลทั้งหมดมารวมกันนะครับ แล้วลองคิดวิเคราะห์ดู มันก็น่าจะตีความได้สองอย่างครับว่าพระวันนี้ได้รับพลังจากปรสิตที่มีต้นกำเนิดมาจากอะไรบางอย่าง ที่เชื่อมโยงกับสายเลือดมังกร ทางหนึ่งก็คือด้วยความตั้งใจและอีกทางหนึ่งก็คือไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่าสุดท้ายพระรูปอื่นๆที่เหลือก็กลับหลงมัวเมาในการได้มีชีวิตอมตะ จึงถลำลึกในวิถีแห่งอมรณาวิธีการนี้ยังไงก็ตามมันก็มีบางสิ่งที่คัดค้านประเด็นนี้อยู่เหมือนกันจากคำพูดของเจ้าอาวาสที่ค่อนข้างเทไปในทิศทางของการสำนึกผิดที่ตนเองเลือกทางเดินแบบนั้น ผนวกกับการได้เจอกับ mini boss อย่างตะขาบขายาวเซนอุน ซึ่งจุดสังเกตของบอสตัวนี้ก็คือเขาต้องเคยเป็นพระเซมโปจิมาก่อนแน่นอนครับ และก็ถูกปรสิตตะขาบกลืนกินโดยสมบูรณ์ ประเด็นก็คือการจะเข้ามาสู้กับบอสตัวนี้ได้ เราจะต้องปีนเข้ามาจากทางหลังคาครับ โดยภายในอาคารหลังนี้จะไม่มีประตูทางออกแบบปกติเลยแม้แต่บานเดียว โดดเข้ามาก็ต้องกระโดดออกไป ซึ่งมันก็น่าจะพอสรุปได้ว่าวัดเซมโปจิเองก็หวาดกลัวในพลังของหนอนปรสิต จึงได้ทำการคุมขังพระที่กลายร่างแบบนี้เอาไว้ในสถานที่ปิดตายนั่นเอง และถ้าทฤษฎีอย่างหลังเป็นจริงนะครับ การที่พระแห่งวัดเซมโปจิต่อสู้กับเรา บางทีอาจจะเป็นเหตุผลเพื่อไม่ให้ใครต้องตกอยู่ภายใต้พลังอำนาจของหนอนแมลงเหล่านี้อีกต่อไปแล้วก็ได้ เพราะว่าพวกเขาสำนึกผิดแล้วและพยายามจะแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น คุณผู้ชมล่ะครับ เชื่อแบบไหนลองคอมเมนต์มาแบ่งปันกันดูก็แล้วกันนะครับ เอาละครับ gameplay ของผมต่อจากนี้ตอนที่เล่นก็คือการกลับไปสู้กับเกนอิจิโร่ตามเนื้อเรื่องใน episode ที่ หก ทีนี้พอเราล่วงรู้ความลับในการตัดอมรณาโดยการค้นหาไอเทมทั้งสาม ผมจึงกลับมาที่วัดเซมโปจิอีกครั้งณห้องที่เจ้าอาวาสพำนักอยู่ครับ ซึ่งตอนนี้ท่านได้หายตัวไปแล้วเหลือไว้เพียงไอเทมบางอย่างบนโต๊ะที่อยู่ด้านหลัง
猿が三匹。一つは空か。
ไอเทมที่วางอยู่บนโต๊ะก็คือกระดิ่งระเบียงลวงตา กระดิ่งวัชระที่ทำขึ้นในยุคทองแดงหรือว่า Bronze Age เป็นกระดิ่งที่ช่วยรักษาความสงบของระเบียงลวงตา เมื่อใดที่สั่นมัน ทุกคนที่อยู่ตรงระเบียงลวงตาก็จะกลับสู่ความสงบ กล่าวคือไม่ว่าจะเป็นพวกลิงหรือโอคามิก็จะกลับสู่ที่เดิม ทว่าลิงที่จับได้บนฉากกั้นห้องนั้นต่อให้สั่นกระดิ่งก็จะไม่หนีออกมา จากนั้นหลอดเลือดบอสก็จะขึ้นมาพร้อมกับบ่งบอกว่าศัตรูของเราก็คือลิงทั้งสามได้แก่ทัศนาวานร สดับวานรและเจรจาวานร อย่างไรก็ตามลิงทั้งหมดมีอยู่สี่ตัวครับ ได้แก่ลิงสีม่วง See No Evil ผู้มีสายตาล้ำเลิศแต่ว่าหูตึง Speak No Evil ลิงสีส้มผู้เป็นสัญญาณเตือนภัยให้กับลิงตัวอื่น แต่เขาจะทั้งสายตาและการได้ยินไม่ดีเลยทั้งคู่ Hear No Evil ลิงสีเขียวที่หูดีที่สุดในสี่ตัว แต่ก็สายตากลับฝ้าฟางย่ำแย่ไม่มีใครเทียบ และสุดท้าย Do No Evil หรือว่าลิงสีขาวผู้หายตัวได้ ประเด็นในด้านเนื้อเรื่องผมไม่กล้ายืนยันให้คุณผู้ชมนะครับว่าทั้งหมดที่เราเห็นในฉากนี้จะเป็นอีกมิติหนึ่งหรือว่าจะเป็นเพียงแค่ภาพนิมิตลวงตาที่เราเห็นเมื่อได้ยินเสียงกระดิ่งโดยทั้งหมดจะเกิดขึ้นในสมองของโอคามิเท่านั้นหรือเปล่าเพราะว่ารากเหง้าของตำนานลิงทั้งสามตัวจริงๆแล้วมันมีที่มาจากภาพปริศนาธรรมที่อ้างถึงลิงทั้งสามที่กำลังปิดตาปิดหูแล้วก็ปิดปากซึ่งนั่นคือการไม่รับรู้โดยการมองในสิ่งที่ไม่ดีการไม่ฟังในสิ่งที่ไม่ดีและการไม่กล่าววาจาในสิ่งที่ไม่ดีและก็ยังมีความหมายต่อยอดไปถึงการไม่ทำในสิ่งที่ไม่ดีอีกด้วยดังนั้นผู้พัฒนาเขาก็น่าจะใช้ปริศนาธรรมเก่าแก่อันนี้มาตีความให้เข้ากับเกม Sekiro นั่นเองครับ ทีนี้นอกจากลิงแล้วเราจะยังได้เจอกับตัวละครพระอีกหนึ่งคนที่จะบอกคำใบ้เกี่ยวกับลิงทั้งสามให้กับเรา
そなたもこの元老に迷い込まれましたか。そして使命を持ち、
พระท่านนี้ถ้าให้มโนแบบเชื่อมโยงหน่อยก็อาจจะเป็นเจ้าอาวาสที่กำลังอยู่ในสภาวะธรรมแบบเดียวกับที่เราเป็นหลังจากที่สั่นกระดิ่งก็ได้
ここを出たがっている。それならば、
แต่ว่าการมาของพระท่านหาใช่มาเพื่อขัดขวางครับแต่ว่ามาเพื่ออำนวยเส้นทางให้กับเราในการรับมือกับวานรทั้งสี่นั่นเอง
屏風に描かれた猿たちを捕まえなされ。さすれば、巫女様のお声がかかりましょう。
ซึ่งอันนี้ผมมโนนะครับอาจจะผิดก็ได้
紫着物の猿は見るざる。
ในส่วนของวิธีการเอาชนะก็ไม่ได้ยากนะครับ ให้เราใช้องค์ประกอบทางกายภาพภายนอกในการช่วย เช่นการเปิดประตูให้ลมพัดเข้ามาเพื่อบดบังการได้ยิน การไล่ตามร่องรอยที่ปรากฏโดยการสเตลเข้าไปอย่างช้าๆ การตีระฆังเป็นต้น โดยลิงตัวสุดท้ายที่หายตัวได้เราจะสังเกตว่ารอยเท้าจะไล่ตามเรามาครับ ดังนั้นวิธีการหาตัวก็ไม่ยาก คือการหันหลังกลับไปแล้วก็ฟันเลยนั่นเอง แค่นี้ก็จะจบภารกิจนี้ได้ ส่วนจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้นไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
どうかお許しください。あの子たちはただ私を守ろうとしてくれただけ。なれどそれはかなわぬようです。目を閉じてください。奥の院にてお会いいたしましょう。
โอคามิจะฟื้นคืนสติและเข้าสู่พระตำหนักใน สถานที่ที่เด็กคนนั้นอาศัยอยู่พร้อมกับการได้เห็นความทรงจำแห่งสงครามจากเหล่าลิงบนฉากกั้นห้อง ทัศนาวานอน สดับวานอน เจรจาวานอน และวานอนผู้มองเห็นคือเพื่อนขององค์ชายผู้ฟื้นความเยาว์วัยที่คอยปกป้องระเบียงลวงตา โดยชื่อภาษาอังกฤษขององค์ชายผู้ฟื้นความเยาว์วัยก็คือ Divine Child of Rejuvenation ซึ่งก็จะเป็นคำเดียวกับ Rejuvenation Water หรือว่าอมฤตโอสถที่เป็นอาวุธลับของแคว้นอาชินะนั่นเอง นอกจากนั้นยังมีการปลดล็อก skill วิชาหุ่นเชิดที่จะเป็นกระบวนท่าสำคัญของโอคามิในการจัดการกับงูเผือกในวาระต่อไปอีกด้วย
何故参られたのですか。
不思議を求めに。
抜けぬ刀とご存知か。
ああ。
抜けぬとは、抜いて帰った者がおらぬということ。それでも試されるのですか。
抜こう。
そうですか。わかりました。覚悟が終わりならば、改められよ。なぜ皆死を厭わぬのですか。
あなたは一体。その右目、竜陰の呪いを受けているのですね。
不思議り。確かに。もらい受けた。
ดาบไร้คาด ดาบใหญ่ที่ฆ่าได้แม้กระทั่งอมรณา ดาบสีแดงนั้นจะปลิดชีวิตผู้ที่ดึงดาบหนึ่งครั้ง ถ้าไม่มีพลังชุบชีวิตก็ไม่อาจเป็นเจ้าของมันได้ ดาบไร้คาดทำให้ใช้นินจาสังหารปลิดชีวิตผู้ควบคุมแมลงได้ ดาบเล่มนี้ถูกเก็บซ่อนไว้ที่วัดเซมโปจิมานานโดยสลักชื่อเอาไว้ว่าน้ำตาคารวะ นั่นคือชื่อจริงของดาบเล่มนี้ โดยคำอธิบายภาษาอังกฤษจะมีประโยคที่แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ เขาพูดเอาไว้ว่า allow one to defeat even infested beings แปลว่าดาบชิกิรินั้นสามารถเอาชนะได้แม้แต่ผู้ที่มีปรสิตควบคุม ดังนั้นผู้ควบคุมแมลงหรือว่าแมลงควบคุมอาจจะฟังดูสลับกันครับ เอาเป็นว่าให้คุณผู้ชมเข้าใจตรงกันแบบนี้แล้วกันนะว่า ตะขาบเหล่านั้นเป็นปรสิตที่สิงสู่และควบคุมร่างกายของสิ่งมีชีวิตผู้เป็นอมรณานั่นเอง
あなたは竜陰の巫女に仕えるお方なのですね。
ああ。
何故不思議りを求めるのですか。
戦況に竜の涙を手に入れ、不死立ちを果たすために。
なるほど。読んだことがあります。竜陰を断つ術があると。
うん。
つまり、巫女は竜陰を厭われておいでなのですね。
そうだ。
巡り合わせとは異なものですね。私は、越智の巫女たちの一人、死なずの求道者たちが作り上げた偽りの竜陰を持つ者です。
巫女たちとは。
まともに育ったのは私だけ。他の皆はここに眠っています。
そうか。
不死を断つことが正しいのかはわかりません。
ประเด็นสำคัญของการพูดคุยกับองค์ชายองค์นี้นั่นก็คือ
なれど竜陰は
เขาเป็นองค์ชายผู้มีสายเลือดมังกรจอมปลอมเป็นคนเดียวที่มีชีวิตแบบปกติได้นอกจากนั้นแล้วองค์ชายองค์อื่นๆกำลังหลับไหลซึ่งก็อาจจะหมายถึงความตายก็เป็นได้ครับ
人の生き方を歪める。それを憎むのは私も同じ。巫女のしのべよ。私もあなたの一助となりましょう。お手を。
なんだ。
北条を。
ข้าวจากฝ่ามือขององค์ชายผู้ฟื้นความเยาว์วัยแม้จะเป็นของปลอมแต่ก็เป็นพลังของสายเลือดมังกรที่นำความอุดมสมบูรณ์มา
これは米か。
はい、お米は大事と存じます。噛めば噛むほど甘くなり、元気も出ましょう。巫女の忍びよ、ようこそおいでくださいました。
จากนั้นเราจะมอบคัมภีร์ที่เจ้าอาวาสฝากมาให้กับองค์ชายท่านนี้นะครับและผลตอบรับก็คือ
受け取れ。
それは。
お主に渡してくれと頼まれた。
ありがとうございます。受け取ります。
どうした？
私はあの人たちをまだどうしようもなく憎んでいるのです。
ฉะนั้นถ้าเอาข้อมูลทั้งหมดมายำรวมกันเราน่าจะได้ข้อสรุปอย่างหนึ่งครับว่าการทดลองชีวิตอมตะของพระวัดเซมโปจิก็คือการให้กำเนิดองค์ชายผู้ฟื้นความเยาว์วัยโดยใช้องค์ความรู้จากนางาทบิเคียวและสมุนไพรแมลงดังกล่าวเป็นตัวตั้งต้นเป้าหมายก็เพื่อสร้างสายเลือดมังกรขึ้นมาด้วยตัวเองครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่สายเลือดมังกรถือกำเนิดขึ้นพลังของสายเลือดดังกล่าวก็อาจจะมาช่วยลบล้างข้อเสียของการมีชีวิตอมตะโดยการยอมให้ตะขาบยึดร่างก็ได้แบบเดียวกับที่โอคามิเป็นเพราะว่าผลข้างเคียงในตอนนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอะไรกับพระเอกของเราเลยแม้แต่น้อยเป็นอมตะแบบไม่ต้องมีปรสิตในตัว
すみません。お米がまだ。また。ほ。さようなら、あなたの行く末に。人の生き方を歪め、
ทว่าผลกระทบก็จะมีต่อคนรอบข้างซะมากกว่ามันจึงไปอธิบายว่าองค์ชายท่านนี้ทำไมจึงเรียกตนเองว่าสายเลือดจอมปลอม
それを憎むのは私も同じ。巫女の忍びよ、
ซึ่งสุดท้ายเมื่อการทดลองสำเร็จองค์ชายท่านนี้ก็เลือกที่จะหลบหนีปลีกวิเวกออกมาเพราะไม่ต้องการให้พระในวัดใช้พลังของตนเพราะเป้าหมายเดียวของเขาก็เหมือนกับโอคามิและคุโร่ที่ตั้งใจจะจบวัฏจักรของอมรณาให้จงได้นั่นเองเอาเลยครับและเพื่อให้การมโนสมบูรณ์แบบขึ้นผมเชื่อว่าการทดลองอาจจำเป็นจะต้องใช้เด็กผู้ชายเท่านั้นในการทดลองครับ
私もあなたの一助となりましょう。お手を。北条。巫女の忍びよ、
ซึ่งโรเบิร์ตอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นที่ไม่สามารถผ่านการทดลองไปได้และตอนนี้เด็กน้อยนั้นอยู่ในสภาวะหลับไหลตามที่องค์ชายสายเลือดมังกรจอมปลอมคนนี้ได้บอกกับเรา
ようこそおいでくださいました。
ทีนี้หลังจากได้ Mortal Blade หรือว่าชิกิริหรือว่าดาบไร้คาดมาแล้วเรามาทดสอบความสามารถให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับว่ามันสามารถกำจัดอมรณาได้จริงๆหรือเปล่าไปดูกันเลยครับ เอาละครับเรื่องราวของดาบไร้คาดและการให้กำเนิดสายเลือดมังกรของวัดเซมโปจิก็จะประมาณนี้ผมจะทิ้งช่วงท้ายวิดีโอให้คุณผู้ชมได้ดูต่อว่าหลังจากที่เราได้ดาบเล่มนี้กลับมาแล้วเอาข้อมูลทั้งหมดไปรายงานกับองค์ชายคุโร่พระองค์จะว่ายังไงบ้าง
貴様が故郷
สุดท้ายวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนครับพบกันใหม่ตอนหน้า
その枝も倒れ、
สวัสดีครับ
花、花を抱くと。
狼、その背中の刀はもしや。
不思議にございます。
それが死なぬ者を殺すという刀か。
はい、千宝寺の越智の巫女より授かりました。
越智の巫女。
千宝寺の者たちは僧を捨て死なずの探求に魅了されておりました。その末に生まれた偽りの竜印を持つ者、それが越智の巫女たちです。
偽りの竜印、そのようなものが。待て、巫女たちと言ったか。
はい、多くの越智の巫女が作られ、されど生き残ったのはただ一人にございます。
竜印はやはり人のありようを歪めてしまうか。節立ちなさねばな。
御意。
戦況に至るための子集めも進んできたな。狼よ、引き続き頼むぞ。